สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเอง นะวันนี้ผมเองก็นี่ วอลล่าไซบอกฮะ ตัวแท้ง ผมมาจะมาอัพครับผมนะ มาดูกันว่าเราจะไปสุดได้แค่ไหน เพราะว่าทีมผมนี่ไม่มีแท้งเลย อึดสุดก็จีนอสแล้ว จะใกล้ อึดสุดก็จีนอสละ เลือดไม่ใช่จีนอสกู เลือด สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่คืออึดสุดแล้ว อึดกว่ามูเมงกูด้วย แต่ว่าถ้าให้เลือกผมเอาจีนอสออกครับ เพราะว่ามูเมงมันยังได้ใช้ตีบอสได้ โอเค ไปกันเลย มาเริ่มที่การพัฒนานะครับผม ไปเลย
ประหยัดยาวๆ เตรียมพวกของนี้มาพร้อมมาก ไปฮะ ได้อัพอัพเรื่อยๆ ไม่ไหวเราฟาร์มได้ ขาดอันนี้เหรอ ไปเลยไม่ต้องกลัว ไป มันสุดแค่ไหนก็ไม่รู้อะ สามครั้งหนึ่ง สอง สามโอเค ขาดอีกเยอะไม่เป็นไร ตีไปกันแน่เพชรมีห้าพันกว่า ไม่ไม่พอเดี๋ยวเติมเอา ไม่พอเป๊ะเลย เลยเชื่อเอาจริงมันก็อยู่ในการคำนวณแหละนะ โอ้ยโอ้ยแล้วเนี่ย เหมือนเจอร้านลึกลับด้วย มันเกินมาเยอะจังวะ พาราไดส์ โซนิกดีกว่า แม่งเวลอัพเลยอะ หลัดไปลองเลยอะศึกตวน ครับพี่ครับ ไม่อ่านไม่อ่าน เราไม่เล่น แต่เราจะมาอัพ น่าจะอยู่ในกรอบสีฟ้า
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
ไปไปไป เพชรมีอยู่ห้าพันกว่าไม่ต้องกลัว หมดเติมได้ ต่อยอาซูล่าคาบุโตะบรูดสึกมาโอเคต่อยต่อยต่อย อีกไหม ตูดแมลงตบยุงตบยุง ไปต่อเรื่อยๆฮะท่านผู้ชม ยืด
ไม่พอว่ะ ไม่พอ เดี๋ยวไปดูกันมันมีขายไหม บวกเท่าไหร่ บวกสาม ไปดูที่ร้านค้าลึกลับฮะ มีขายไหม บวกสาม บวกสามสองใบ แล้วต้องการกี่ใบดูกัน ต้องการสี่ใบ เอาเลย รีต่อยใหม่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค แล้วก็เราก็ไปซื้อในร้านค้าลึกลับอีกหนึ่งอัน สต็อกมีเรื่อยๆ อัพอีกฮะ เฮ้ยแม่งมันขึ้นไวมากเว้ย โอเค เรามาได้แค่นี้อะ มาดูที่ skill ฮะ ไม่พองั้นก็ ถัดไปก่อนเลยได้กี่ดาวดูดิ
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
สองร้อยไม่เป็นไร อืม โอเค อืม น่าจะได้แค่ดาวเดียว ใช่ปะ ดูดิ ดาวเดียวแหละ อืม เลเวล skill ไม่ต้องห่วงอะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตูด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  limit ปลด limit เรื่อยๆฮะ อะไรฮะ มาสักสามอัน นะ ก็นะครับถ้าใคร
อยาก เลเวล skill ไม่พอ เลเวล เลเวลสูงสุดแล้ว ต้องการเพิ่มปลด limit เลเวล skill ต้องรวมหกสิบ โอ้ อันนี้ไม่ได้ว่ะ ต้องอัพเป็นสองดาวใช่ปะ ใช่ ต้องอัพเป็นสองดาว ไม่งั้นปลด limit ไม่ได้ โอ้ น่าเสียดายว่ะ ไปไปไป ลองสุ่มสักครั้งแล้วกัน เอาลองมาสุ่มดู สุ่มอัญเชิญทั่วไป เฮ้ย กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมด สิ้นแล้ว โลกใบนี้เป็นของเรา บิทคิงเหรอ โอ้โห ราชาน่านฟ้า ให้ตาย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ก็ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผม นะ เจ๊ผมสุ่มอะไรก็คอมเมนต์ลงฮะ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า ถ้ามันคุ้มหรือมันแบบสามารถทำได้ก็เดี๋ยวจะทำครับผม เพราะว่าผมเก็บตังค์นี่ซื้ออันนี้อยู่ชุดฟูกิว่ายน้ำครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย